สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องป้องปายสุขุสุขคนนำเด้อจ้า มื้อนี้สี่พ่อลูกสิพามากิน
ลูกชิ้นครับ
ลูกชิ้นจักไม้ครับพี่น้องครับ
15ไหม
ว้ายลูกชิ้นลอยใหม่เบิ่งครับมื้อนี้
โอ้โฮ
พาเด็กๆมากินลูกชิ้นครับมีทั้งฮอทดอกแหน่ทางนี้โอ้แดงใส่ลายเลยครับ <laughs> ฮอทดอกอันนี้ก็สิเป็นหนังกรอบครับอันมื้อนี้ใส่ชนิดทอดเด้อครับเด้อมื้อนี้ทอดเอาครับ
บางอันก็ทอดใส่แป้งแม่นบ่พ่อดำ
แซ่บๆอันนี้แม่นบ่อันนี้ก็สิเป็นลูกชิ้นเนื้อเอ็นครับเอ็นเพิ่นว่าแซ่บๆมื้อนี้โอ้ยหลายไม้เติบครับน้องกันสิกินเบิดบ่
กินเบิร์ดเดย์
อันนี้คือสิเป็นลูกชิ้นปลาครับทอดชุบแป้งทอดนำ เบิ่งแจ่วเบิ่งน้ำจิ้มครับ โอ้ยพี่น้องขอมาเพิ่นว่ากินลูกชิ้นแหน่ครับเพิ่นว่านี่บ่แกมผักหลายๆครับพี่ ทางพี่ก็สิเป็นผักกะหล่ำแหน่ ทางพี่ก็สิมีมักแตงแหน่
มักแป้ง
อันนี้ มักพริกมาให้น้องกันกัดครับอ่ะ
อ้าวบ้า
คิวน้องกันนะครับ
มันผิดแต่
ฮะ
มันเท็จ
ถือเอาครับ <laughs> เอาพี่น้องอยากให้กินหยังกะจัดสั่งเข้ามาครับตอนนี้ ตามใจผู้ขอแม่นบ่
แม่นจ้ะ
ขัดใจผู้กินก็ยากดอกครับคะแนนแต่ผู้ขอขอมาห้อยลงมือนะแม่ทาหยังน้ำจิ้มสิเย็นได้นี่น้องกันจะเอาหยังครับ
กระจอน นั่นแดงๆแมน
อันนี้บ่นี่บ่แดงๆนี่
เอาเวลามันที่จิ้มแจวดิ
เอาจิ้มให้จักน้อยจักหน่อยเพราะว่าอยากจิ้มแจ่ว
อ้าว
มาครับมาแซ่บๆนำกันอย่าลืมเด้อครับเด้อขอคนละเมนูขอมาเดี๋ยวจัดให้ครับเพราะว่าช่วงนี้วันเสาร์วันอาทิตย์มีเวลา พอดำสิกินนางกรอบครับ
อืม แซ่บ
แกมผักหลายๆนำเด้อครับเด้อมื้อนี้เพิ่นว่ากินลูกชิ้นแกมผัก
อือหือ
ฟ้าฮ้อง
บวงจนเหลืองเลย จนเหลือเป็นอันนั้น
ยื้อเอา
จนเหลืองเป็น
ตุยน้ำจิ้มคำใหญ่ๆครับมื้อนี้
อันนั้นเลย
<laughs> บ่ได้เอาข้าวเหนียวมากินนำเนาะกินกับลูกชิ้นคือสิแซ่บ
แมน
เอาหมากแตง
เบิ่งครับกินเบิ่ง
อืม
ใจบ่แน่
พริกลูกโดดครับ แซ่บๆวันนี้ให้จักโลครับ
ถ้ามันมึนลูก
<laughs>
33,000 หมื่นโล
อือหือ
มึง ลองมาใหญ่ๆซุปแป้งครับ
อืม ไม้ชุบแป้งคือสิแซ่บ เพราะว่าเป็นไม้ใหญ่นำ
น้ำจิ้มสูตรพิเศษครับ
อือหือ
สูตรดั้งเดิมเพิ่นว่า
อืม
เห็นบอกกันจิไก่เบิดแล้วไปกินเบิด คนนั้นชนะ
มาแล้วเข้ามา
ได้ชนะแล้ว
หอมลูกชิ้นปลา ใครได้ตัวใดยื้อเอาครับมื้อนี้
กินให้เบิดทุกอย่าง
<laughs> ลองเบิ่งทางลูกชิ้นเนื้อบัดนี้
ป๊าดทีละสองอันเลยอุ้ย
เอาหยังครับสั่งมา
เอาทุกอย่าง
เอาลูกชิ้นนี้ เอาลูกชิ้นแดงอีกครับ
แดงแดง
บ่เอาสีอื่นบ่
แดงแดงแดง
บ่เอาอื่นบ่
มาเอาแดง เอาแดงอย่างเดียวครับ
ถูกหรือแพงแดงอย่างเดียวครับจัดไป
จัดไปนะครับ เอา มันหมุนได้ เป็นแค่มันหมุนได้
แกมผักกะหล่ำแซ่บครับ
อย่าตกเลยอย่าตกเลย หมักแตงดีกว่า
หมักพริกโดด กัดลงไป
แกขยับเมื่อแล้ว
คือฝนจะตกนี่เนาะ
นั่น คือฝนสิตกครับ
ตกก็ดีจ้ะสิได้บรรยากาศดี
ตกกัน มันก็ไปกินดูหนังล่ะ
แซ่บบ่คนจอย
เก็บจุกครับ
อันเบิดจัก10ไม้เด้อมื้อนี้
อือหือ
คนจอยว่าจัดให้พี่น้องเต็มที่ครับ
อือหือ
พี่น้องอยากให้คนจอยกินหยังสั่งมาโอ้ยบ่ใช่ปัญหา
บ่กินกับแกะเด้อพี่น้อง กับแกะต้องให้น้องมุ้ย
เมนูหมกกับแก่ก็ได้ หมกกับแก่คนจอยว่า
กับแก่
ยังไม่เคยกินเลย
ปิ้งกับแก่ก็แซ่บอยู่เลยครับ
อือหือกินกับแกมันก็แซ่บเหมือนกันนะเนี่ย แต่ว่ามันอยากมาแล้ว
เมนูง่ายๆครับมื้อนี้ทอดลูกชิ้น
สไตล์บ้านๆ
นั่นก็
หน่วยใหญ่แห้งหน่อยเนาะ
ลูกชิ้นเอาชิ้นหน่อย ไปด้วยกันอยู่แบบนี้
เก่งเลย คือเบิดอีกแล้ว อันเนาะ แซ่บแฮงบ่
อืม
ถามพี่น้องดูมื้ออื่นจะให้กินหยัง
กินเมนูแซ่บๆ
เบิ่ง ลองชิมนำน้องกันก่อนครับ เราว่ามันแซ่บ ลองเบิ่งฮอทดอกครับนี่
แซ่บ ที่แดงแซ่บจ้ะ กินนะ
หอม
มี
เสือแจวเดี๋ยวจิ้มน้ำกัน
สามัคคีคือพลัง
ทำอะไรกันเนี่ย
เอาสียังครับ
เอาสีแดง
เอาสีแดง
แต่ว่ายังเอาสีแดงเลย
<laughs> สีแดงแซ่บครับ
เอาก็เอาอย่างอีก
จะกินเบิดปานน้องกันปะ
ไก่กินต้องให้พ่อดำเบิ้ง
แซ่บคู่อันครับ <laughs> คือแจวดีๆครับให้มันเต็มลูกชิ้น
งวบมันเข้าไป เขาเอิ่นว่าพริกหยังอะ
พริกหยวก
พริกหยวกมาที่ไงอันนี้ก็คือพริกหยวกนั่นแหละเนาะ
เผ็ดอยู่ครับ
มันดีก็สีเขียวเป็นหญ้า
อืม
โน่นคือได้ยินสีสมว่ะ
เอาเต็มที่ครับมือให้มันอิ่ม
สีเขียว
แล้วแรงเลยครับลูกชิ้นมื้อนี้
อิ่มแทนเขาได้คือกันจ้า
ลองก็กันแบบนี้
เอาสองอันเลยน้องกัน
จัดไปกันเอาให้
อืม
เอาหน่อยท่านเอาเลย
เฮ้ย
คำโตโต
สั่งหยังก็ได้นั่นเนาะ
อย่าลืมใต้คอมเมนต์ไว้ด้วยครับเด้อมื้ออื่นกินหยังมื้อแลงพี่น้อง บอกมาครับ
กินทุกอย่าง
เอาสีหยังครับ
อ๋อเพิ่นสิจิ้มผักเลยนะ
ให้กิน
หนังกรอบลองเบิ่งอีกก่อนครับ
ให้กินบักบ่
เอาเลยครับ เอาเลย พ่อดำกินแล้ว
บักเลย แล้วน้ำเอือมาแนกันเพชร
เอา
เอามามาเอามาเร็ว
เอาหยัง
เอาน้ำเอือแหละ
เอาสีหยังอีกครับ ผมว่าทันดาน้ำจิ้ม
เพชรอ่ะ โอ้โห ดูพ่อแบบนี้มันไหวแจ๊ะ
แบบนี้ก็อร่อย
กับมักแตงสุดยอดครับ
เอาชีแดงครับ สั่งมาเลย
สีแดงจนสิเบิดเบิดเลย
ก็จะกิน
เหลืออันเดียวคืออันนี้จ้ะ
สุดยอดครับ
มันก็สุดหลาแล้ว
มันกรอบครับ
เอาเบิดเลยพ่อดำ
หากินง่ายๆครับมื้อนี้หากินนำร้านค้าเพิ่น แต่เอามาทอดเองครับทอดใหม่ๆ
ขอยังไงยังเด้อพี่น้อง
เด้อพี่น้องครับ ก็จัง
กินแบบนี้สิแซ่บกว่าจ้ะ
แล้วกันกินสองอันในเบิ้ง กันกินสองอันในเบิ้ง
ลูกชิ้นปลาบ่มีผู้มักบ่ หรือว่าใด
ลูกใหญ่โพดจ้ะ ย้อนกินบ่เบิด
สังเกตแจ่วครับ บกลง บกลง
บกลง บกลง
เป็นหยังแจ่วคือบก
ครับ
เกี่ยวบ่ ชาวนาเกี่ยวอะไร
เกี่ยวข้าว
พยายามเร็วคนจอย ซอยกันครับ เฮ็ดเล่นล่ะครับบาดนี้
มันคืออิ่มเนาะ
ลองเบิ่งแล้วครับ
เอากัน
เว้ย
ไส้กรอกแดงไหน
เมนูปิ้งก็คือสิแซ่บเนาะ
ไปกินบ่
พ่อดำได้แล้ว
ไปกินบ่
ลูกชิ้นเนื้อ
กินบ่ กินบ่เอื้อย กินบ่ กินบ่
อิ่มอยู่บ่
อิ่ม
โอ้ย มาสั่งอิ่ม
ชิม
ชิม ชิม ชิม ชิม
ชิม
ชิม
แซ่บครับ
ชิม ชิม
ชิม ชิม ชิม มันกันสิออกน้ำน้ำนี่
อิ่มอยู่บ่บุญ
อิ่มครับ มันเติมลงมา
พ่อดำผู้เดียวเบิดอยู่ 10 ไม้ หรือ
ลงมาเลย
ไม้เดียว ไม้เดียว
ฝน
เอาไม้เดียว
ฟ้าฮ้องอะ แรงแรงครับ ทางบ้านบ่าวดำ คือสิบ่ได้เฮ็ดนาเลยแหละ <laughs> หว่างหนึ่งตกดีดี อึ่งก็ออกหลายหลาย
อย่าบอกว่าอึ่งแม่เด้อพี่น้องซื้อ มันบ่มีแม่พี่น้อง ฝนก็บ่ตก
เอาลูกชิ้นปลาเฮาบัดนี้ โอ้ อิ่มคือจั่งกินข้าวนี่แหละครับ
โอ้ย อิ่มเนาะจ้ะ น้องวุ้นกินเบิดสี่ไม้หนึ่ง
เอาอีกไม้หนึ่งได้ปะครับ พี่น้องขอมา
อื้อหือ น้อง พ่อดำคือฮู้ เดี๋ยวๆ น้องวุ้นตอบเพจ น้องวุ้นสิถ่าเบิ่งพี่น้องขออีหลีบ่
กันอีกไม้หนึ่งนะครับ พี่น้องขอมา คือสิอิ่มแล้วเนาะบาดนี้
อิ่มแล้ว
อีกกินคนที่ร้อยกว่า
บ่เบิดบ่เมื่อมื้อนี้
เขาคือมักบอกว่าน้องกันกับพ่อดำคือหน้าคือกัน คือกันหม้องใดตา อย่า อย่าแม้แต่จะคิด
อัน เออ
เอายำเร็วๆยำเหลืออื่น
มันคือสิ
ยำมันออกทางเก่า
ปุ้ยพันนะ หนึ่งสองสองหมายหนึ่ง
ก็น่ะนี่ใหม่เหรอ้
โอ อยู่ข้างบนนี่เอง พ่อดำกินเบิดห้าไม้
อื้อหือหาไม่
ไม่อยากจี้ไม่พุ่น
หาไม่คือกันเลย
ทั้งหมดสี่ไม้
ก็ได้หาไม่
ซองใหม่มันยังบ่ฮอดเลยอุ้ยซองใหม่ฮอด
ฮอดฮอดฮอดได้เพิ่นเก่งได้
นกกันน่ะสิสี่ใหม่คือน้องวุ้นเลย
อิ่มครับ <laughs> เบิ่งแจ่วเกือบเบิดถ้วยครับเอา มื้ออื่น
ช่วงนี้ลดน้ำหนักจ้ะ
พี่น้องอยากให้กินหยังครับใต้คอมเมนต์ไว้ครับเดี๋ยวมื้ออื่นว่างพอดี
อยากกินนะ
เดี๋ยวสิจัดเฮ็ดให้เบิ่งเนาะ นั่น อิ่มอยู่บ่
อิ่ม
อิ่มครับ
อิ่มครับ
เมื่อใด
หน้าคือกันหม้องใด
มีหูดังคือกัน
อ้าว
อ๋อ
นี่ตา
<laughs>
มีแต่เลยมีตาอันเดียว
มีพุงคือกัน
อ้าว
เอาพี่น้องเข้ามาแล้วก็อย่าลืมด้วยครับเด้อกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็น
น้องวุ่นบ่มีพุง
บ่มีพุงนำ
กำลังแรงอกแรงใจฝากพี่น้องทาง YouTube นำนี้ด้วยครับเด้อ YouTube ฮักนก ชาแนล ทาง YouTube บ่มีเพจจริงครับฮักนก ชาแนลซื่อพี่น้องเข้าไปก็อย่าลืมกดซับมากระดิ่งให้นำเป็นกำลังแรงอกแรงใจครับให้บ่าวดำแล้วก็กับลูกๆหลานๆครับได้มีแนวกินมาสู่พี่สู่น้องเฮากินมื้ออื่นกินหยังก็ ฝากใต้คอมเมนต์ไว้ครับเดี๋ยวพ่อดำจัดให้ครับ <laughs> คำฝนบ่ตกห่ำเป็นตาฝนตกอยู่ครับหลายมื้อแล้วบ่ตกมานี่เป็นเดือนครับมื้อนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้เนาะครับเนาะ
ฮูฮิฮูฮิ
กินเวลาพี่น้องมาหลายนาทีแล้ว
50 ปี
บรรยากาศดีๆครับมื้อนี้ยามมื้อแลงแต่บ่ทันค่ำทันมืดปานใดเพราะว่ามื้อนี้มาเฮ็ดแต่เว็นแน่เพราะว่าลูกบ่ได้ไปโรงเรียนเนาะเอา
แม่นจ้า
มื้อนี้วันนี้ก็ขอให้พี่น้องเฮามีแต่ความสุขความเจริญครับ คิดสิ่งใดหวังสิ่งใดสมความมุ่งมั่นปรารถนาครับ
น้ำมึง
สำหรับคลิปนี้ขอขอบคุณครับ